สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกดพระบ้านนะคะพี่ขารบกวนลูกค้ากดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่หนูจะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปมาให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะพี่ขาถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ขาให้ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0811081964 นะคะพี่ขามาค่ะเรามาดูกันที่องค์แรกเลยค่ะองค์แรกค่ะพี่ขาจะเป็นสายคาดเอวจะเป็นสายคาดเอวเป็นของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะตามภาพเลยนะคะพี่ดูความเก่าเก่ามากค่ะพี่ขาเก่าต้องใช้คำว่าเก่ามากกอไก่ล้านตัวจ้ะพี่นะคะอันนี้นะคะพี่ขาเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะพี่เนี่ยค่ะพี่จะมีห่วงให้ใส่อย่างนี้นะคะพี่ขานะคะใส่ได้เลยค่ะพี่ห่วงสามารถใส่ไปในรูนี้ได้นะคะพี่อันนี้ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นสายคาดเอวหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะพี่นะคะนานๆถึงจะได้มานะคะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนรีบซื้อยังไงก็รีบโทรมานะคะพี่ขาช้าหมดอดนะจ๊ะเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เก่ามากเลยค่ะพี่เก่ามากเลยนะคะพี่ขานะคะพี่ดูความเก่าของเชือกนะคะพี่ดูความเก่านะคะพี่ขาแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะสภาพอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนี่ที่ช่องการะเกดพระบ้านเลยค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนเล่มนี้จ้ะพี่จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะจ๊ะพี่นะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจยังไง add ไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะ 0811081964 นะคะพี่ขานะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้จ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นป้องๆอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมแต่หนูไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไรนะคะเนี่ยค่ะตามภาพเลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขามีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะนะคะ เห็นรอยจานไหมคะแต่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไรนะคะแต่คุณลุงเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะถ้าหนูพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะนะคะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขาสำหรับอันนี้800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นสร้อยค่ะพี่ขาเป็นข้อมือมีปลาตะเพียนมีเหรียญนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800 บาทเหมือนกันจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเราจะมีตะกรุดอย่างนี้ค่ะพี่เล็กๆ1 2 ดอก3 ดอก 4 ดอก 5 ดอกค่ะพี่ตามภาพนะจ๊ะ แล้วก็มีปลาตะเพียน2ตัวแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อเดิมอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ขาเป็นข้อมือค่ะจะซื้อให้ลูกหลานจะซื้อให้คุณภรรยาก็ซื้อได้นะคะพี่ขานะคะสวยงามมากค่ะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ แป๊บหนึ่ง ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อทาบจ้ะ จะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบค่ะพี่ขาพร้อมใบคาถาบูชาเมียจ้ะอยากได้เมีย6คนอยากได้เมียเพิ่มนิมนต์ค่ะพี่เอาไปได้เลยค่ะพี่นะคะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะจ๊ะพี่เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะพี่ขนาดชายหน่อยยังมีเมีย6คนนะคะพี่แล้วเราคนปกติเราต้องมีมากกว่านั้นค่ะพี่นิมนต์เลยค่ะพี่นิมนต์เลยค่ะหลวงพ่อทาบค่ะพี่ค่ะวัดกระบกขึ้นพึ่งจังหวัดระยองท่องนะโมสามจบนะคะพี่ขานะคะรับรองได้เมียเพิ่มแน่ค่ะพี่ค่ะถ้าเกิดใครนิมนต์ไปค่ะพี่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบตลับนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเช็ดมือแป๊บนึงนะจ๊ะ เช็ดมือก่อนจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นพระยอดธงหนูต้องใส่ในนี้เดี๋ยวทองลอก มันก็เป็นเนื้อทองแหละค่ะพี่แต่แค่ไม่ใช่ว่าทองจริงค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่พระยอดธงค่ะพี่เป็นทองนะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่ค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่พระยอดธงองค์นี้นะคะตามภาพนะคะพี่ค่ะภาพไม่ชัด add ไลน์ค่ะพี่ขอภาพเพิ่มเติมจาก 0811081964 แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้า add หาคุณลูกค้าเองนะคะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ใส่กล่องต่อไม่ใช่เดี๋ยวกลัวหายค่ะพี่ที่ว่าใส่อย่างนี้กลัวหายนะคะพี่800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋ามาพระอันเล็กต่อส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนค่ะพี่นะคะด้านหลังจะเขียนว่าหนองวัดหนองกระโดนนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรแต่หนูเรียกว่าวัดหนองกระโดนค่ะพี่เพราะว่าข้างหลังเขียนว่าวัดหนองกระโดนอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญนี้จ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา ไม่รู้ว่าปู่ทิมหรือปู่โต๊ะนะคะพี่นะคะหนูก็จำไม่ได้แล้วค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาสำหรับอันนี้ค่ะ นะคะพี่เริ่มพลาสติกอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะด้านหน้าจะมีรอยลงทองหน่อยๆนะคะพี่ขาหนูไม่ทราบว่าพระกิ่งอะไรนะคะเนี่ยค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นปุหนังค่ะพี่ปุหนังนี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระปุหนังองค์นี้จ้ะ ส่วนเหรียญนี้นะคะพี่ขาจะเขียนว่าพระครูเดิมอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญพระครูเดิมองค์นี้จ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นพระศิวลีค่ะพี่เป็นพระศิวลีนะคะ พี่ขานะคะเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ตามภาพนะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ศิวลีองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระร่วงเนื้อสนิมแดงค่ะพี่แตกใยแมงมุมอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ พระร่วงเนื้อสนิมแดงค่ะพี่ค่ะองค์นี้สวยงามมากเลยค่ะพี่เนี่ยแตกใยแมงมุมค่ะ นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็น25ศตวรรษจ้ะขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่25ศตวรรษนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะเป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะ เป็นเหรียญพ่อจันทร์วัดบางมอนอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญพระพุทธเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันจ้ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ตามภาพค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นประหลัดขิกค่ะพี่ไม่ทราบเหมือนกัน500 บาทจ้ะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นแหวนหลวงพ่ออิ่ม นานๆถึงจะได้มานะคะ พี่สวยงามมากค่ะพี่ค่ะวงนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ แหวนหลวงพ่ออิ่มวงนี้นะคะ พี่ซื้อให้คุณศรีภรรยา คุณศรีภรรยาจะดีใจมาก เพราะสวยงามมากค่ะพี่นะคะ พี่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่นาคค่ะพี่ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่สำหรับปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตลับสีผึ้ง จะเป็นตลับสีผึ้งตลับเล็กอย่างนี้ค่ะพี่ของหลวงปู่ทิมจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ จะมีสีผึ้งด้านในจะมีพระอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะ ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอน700 บาทถ้วนจ้ะ โอเคนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดนะคะอ๋อลืมสมเด็จค่ะพี่ลืมสมเด็จค่ะพี่สมเด็จนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ สมเด็จองค์นี้นะคะพี่ขาพร้อมกรอบอย่างนี้ค่ะพี่พร้อมกรอบทองนะคะพี่แล้วก็เม็ดแล้วก็เพชรเม็ดใหญ่ๆเพชรปลอมทองปลอมนะคะพี่ไม่ใช่ทองจริงจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาสำหรับองค์นี้จ้าโอเคค่ะพี่ขาถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0811081964 หรือแอดแล้วไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองนะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องกระเกตพระบ้านด้วยนะคะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ